ไทยครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาพักผ่อนมาเพื่อมาสู้มาเพื่อเต็มที่ครับ
เชิญครับขอความกรุณาสื่อข้างนอกเลยครับนะฮะประชุมเสร็จแล้วเราจะทำเทปต่อเชิญครับ ครับเดี๋ยวเทปต่อครับ
มิสเตอร์ เลคองวินนะครับ So coach, would you like to say something for about
So uh, Thailand is of course one of the strong country in ASEAN. No, um, no, we play normal. So my uh, tactic discipline is not so change a lot. And of course, we must think about that tomorrow is away game. Uh, World Cup qualification. Uh, our group is.
And and play very good, but have many player quality and same and coach Kiatisak and he.
มีมีหลายสาเหตุนะครับที่ที่ทำให้ซิโก้ได้พูดพูดเช่นนั้นนะครับก็เช่นเออเรามีแฟนบอลที่สนับสนุนเราอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น คนนะครับแล้วก็เรามีความพร้อมไม่มีนักเตะบาดเจ็บ แล้วก็เออ ส่วนสถิติเก่าๆเนี่ยเราเราจะไม่ไม่คิดไปเลยนะครับเรา ดูจาก เอ่อเหตุการณ์ปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับ